เมล็ดข้าวมันจะเต็มเม็ด อ่าแล้วก็ได้น้ำหนักของเม็ด สวัสดีครับผม ผมน้องอั๋นแอ็กซิสตากุญแจครับผม ตากุญแจแดงนะครับผม กุญแจแดงแรงทุกตัวนะครับผมอ่าในวันนี้ผมก็จะมีสินค้าในผลิตภัณฑ์ของตากุญแจแดงนะครับผม ในกลุ่มของยาคุมฆ่าหญ้าและยาคุมเลน รวมไปถึงทั้งฮอร์โมนและก็เชื้อราอ่าวันนี้สำหรับปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือปัญหาเรื่องหญ้าอ่าในนาข้าวนะครับเนาะ ในส่วนของตัวแรกที่ผมจะไม่แนะนำในเกี่ยวกับของยาคุมเลน คุมเลนคือยาตัวนี้ ตัวนี้สามารถใช้ได้ช่วงไหน ตั้งแต่หลังหว่าน หลังหว่านข้าว ตั้งแต่วันแรกที่เราหว่าน จะไม่เกินสามวันนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้หลังจากหว่านข้าว วันถัดไปสามารถฉีดได้เลยนะครับผม ฉีดทับข้าวที่เราหว่านไปได้เลย อ่า ตัวนี้เดินได้ทั่ว ขวดหนึ่งใช้ได้อยู่ประมาณน้ำสองร้อยลิตร และก็จะไม่เกินห้าไร่นะครับผม เพราะว่าเนื้อฟิล์มที่ไปเคลือบหน้าผิวดินนะครับ ถ้าเกิดใช้เกินห้าไร่ ผิวฟิล์มมันจะบางมาก หญ้าที่มันเกิดขึ้นใหม่ มันจะงอกแทงผิวฟิล์มนั้นขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะครับผม อ่า ในส่วนของตัวแรกเนาะครับเนาะ ตัวนาลาคอนะผมกล่องขาวตากุญแจแดงจะติดด้านบนเนาะ ยังไงก็ฝากมาด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่มของคุมเลน ในส่วนของเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องหญ้า ในส่วนของตัวนี้นะครับผมตัวเทอร์นาโดเจ็ดสิบนะครับผม ตัวนี้หนึ่งขวดใช้ได้น้ำสองร้อยลิตรนะครับผม สองร้อยลิตรฉีดไม่เกินห้าไร่นะครับผม อ่า เพราะว่าถ้าเกินไปจากนั้นนะครับ เนื้อของน้ำยาครับผมที่ผสมไปมันจะเจือจางมากนะครับผม ซึ่งหญ้าอาจจะไม่ตายเนาะ ตัวนี้สำหรับพื้นที่ที่ว่าเป็นที่สม่ำเสมอ ฉีดแล้วเดินผ่านห้ามจี้ห้ามซ้ำครับผม ตัวนี้ถ้าจี้ถ้าซ้ำมันจะแดงเนาะ แล้วก็ตัวนี้น้ำไม่สามารถท่วมยอดได้ บอกไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้ อ่าหนึ่งขวดใช้ได้อยู่ไม่เกินห้าไร่นะครับผม ตัวเทอร์นาโดเจ็ดสิบ ในส่วนตัวมาก็จะเป็นตัวคอมพเลตตัวนี้เลย ตัวนี้เลย คอมคอมพเลตนะครับผมจะเป็นตัวโครโมโซมบวกโพพานิวตัวนี้เนาะ ตัวนี้เหมือนกับตัวเทอร์นาโด แต่ต่างกันที่ว่า ตัวนี้น้ำท่วมยอดได้ อัตราการใช้เหมือนกัน ระยะพื้นที่ในการฉีดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้สำหรับที่ลุ่มที่ดอนนะครับผมที่ไม่สม่ำเสมอกัน ตัวนี้ฉีดไปปุ๊บหลังจากฉีด อีกวันหนึ่งสามารถอัดน้ำท่วมยอดได้เลย อ่าตัวนี้จะไม่มีปัญหานะครับผมในเรื่องของ ข้าวแดง ตัวนี้สามารถท่วมน้ำมิดยอดได้เลยหญ้าที่มันโดนน้ำอ่าน้ำมิดยอดครับหญ้ามันจะค่อยๆเน่าตายไปนะผมแต่ไม่มีปัญหาสำหรับข้าวเนาะตัวนี้ สำหรับที่ลุ่มที่ดอนหนึ่งขวด ไม่เกินห้าไร่นะครับผมหรือน้ำสองร้อยลิตรนะครับผม ในส่วนของแปลงเกษตรกรแปลงไหนที่ว่า หญ้ามันดุหญ้ามันดื้อมันมีหลายตัวนะครับผม เราก็จะบวกของกลุ่ม ดิสเฮลิแบกแล้วก็ตัว ทาโซสเข้าไปนะครับผมตัวนี้จะได้พวกอ่า พวกอ่าหญ้าใบแคบพวกกกนะครับผมสำหรับที่มันดื้อๆเนาะ หนึ่งกล่อง อ่าพวกเนี้ยรวมกันหนึ่งชุดรวมกันเลยนะครับผมอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ อ่า หรือว่า อย่างนี้ก็ได้แต่ที่สำคัญ ทั้งสองตัว วิธีการใช้แตกต่างกันนะครับผม ถามว่าฉีดระยะเดียวกันช่วง เจ็ดถึงสิบห้า วันเนี้ยจะไม่เกินนี้นะครับผมไม่เกินสิบวันผมว่ายิ่งดีช่วงนี้เนาะเพราะว่าหญ้ามันจะไม่แข็งแรงเกินไปนะครับผมถ้าเกินสิบห้าวันยังไงคุณไม่จำเป็นต้องใช้ละคุณไปหายาเก็บเถอะ เพราะเอาไม่อยู่แน่นอนเพราะว่าหญ้ามันแก่แล้วนะครับผม ก็ในส่วนของ ยาคุมฆ่าหญ้านะครับผมก็จะมีสองตัวฝากไว้ตัวเทอร์นาโดเจ็ดสิบ น้ำท่วมยอดไม่ได้ส่วนคอร์ปอเรตน้ำท่วมยอดได้นะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็น สำหรับ ข้าว หลังจากที่เราหว่านไปแล้วเนี่ยหลังสิบห้าวันหลังยี่สิบวันขึ้นไปหรือว่าเดือนสองเดือนถามว่าบางทีข้าวไม่โตรากไม่เดิน ชะงักอ่าใช้ตัวไหน ตัวนี้เลยครับผมตัว Excel เนาะ Excel น้ำส้ม ตัวนี้ช่วยในการเดินราก เดินรากใบเขียวใบตั้งนะครับผมตัวนี้ สำหรับข้าวที่ไม่กินอาหารหรือว่ามันโตช้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้ฉีดตั้งแต่ข้าวเล็กยันเกือบข้าวออกรวงได้เลยนะครับผมตัวนี้ หนึ่งขวดใช้ได้อยู่ประมาณน้ำ สามถังสองร้อยลิตรประมาณหกร้อยลิตรครับผม ตัวนี้เนาะ ก็อยู่ราวๆไม่เกินสิบห้าไร่นะครับตัวนี้ ตัว Excel นะครับผมกล่องเขียวกุญแจแดงนะครับผม ในส่วนต่อมาก็คือ ข้าวช่วงรับท้องเริ่มออกรวงทำยังไงให้ข้าวได้น้ำหนักน้ำหนักดี ปัญหาส่วนมากก็คือหนึ่งคือการขาดการบำรุง พวกอาหารเสริมในพืช เม็ดข้าวอ่ะมันจะรีบๆหนึ่งเม็ดข้าวเนี่ย มันจะไม่มีเหมือนกับพวกแป้งน้ำตาลในการสร้างอาหารให้มันเม็ดมันเต่งมันตึงได้ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นก็คือเม็ดลีบข้าวไม่ได้น้ำหนักรวงเยอะรวงเยอะก็จริงแต่น้ำหนักเบามาก สู้รวงที่ว่าน้อย แต่เม็ดเต็ม นั่นคือการได้ข้าวที่มีน้ำหนัก ตัวนี้ก็คือช่วยในการสร้างเนื้อสร้างแป้งสำหรับเมล็ดข้าวนะครับผม เมล็ดข้าวมันจะเต็มเม็ด อ่าแล้วก็ได้น้ำหนัก ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผม
ลืมนะครับผมตัวหนึ่งก็เป็นยาเชื้อราชื่อว่าสกายบลูนะครับผม ตัวนี้แก้ใบจุดใบแห้งใบไหม้ข้าวเล็กนะครับผมป้องกันนะครับผมหนึ่งขวดใช้ได้สิบห้าไร่น้ำหกร้อยลิตรครับ
ผมผมน้องอั๋นแอ็กซิสตรากุญแจและร่วมกับบริษัทแอ็กซิสอโก นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากครับผม